เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม FC CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านครับ ก็เพิ่งเฉลิมฉลองไปนะครับ 100,000 ผู้ติดตามในเพจนะครับ ส่วนใน YouTube เราก็มุ่งมั่นพัฒนานำสิ่งดีๆมาเสนอต่อท่านผู้ชมต่อไปครับ ครับผมจาก คลิปที่ผ่านมาที่เราเดินทางจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 107 ทิศทางมาจากเชียงใหม่ ผ่านชัยปราการฝาง แล้วก็มุ่งหน้าสู่แม่จันครับ เรามาถึงแยกกิ่วสไตล์เลยแยกกิ่วสไตล์ 300 เมตร เราเลี้ยวขวาเข้ามา 15 กิโลเมตรตามคลิปก่อน นี่เป็นคลิปที่ชม นาข้าวขั้นบันไดยาวที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมไปมาเดี๋ยวผมจะไล่ยาวให้ฟังในคลิปด้วยว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ ที่ผ่านสายตาผมมาเนี่ยไม่มีที่ไหนใหญ่กว่านี้อีกแล้ว แล้วก็ไม่มีที่ไหนที่มีแม่น้ำไหลผ่ากลางแล้วนาขั้นบันไดอยู่สองฝั่งฟากยาวกว่านี้มาก่อนครับ จากที่ได้ฟัง คำขวัญประจำจังหวัดนะครับ ในความเห็นส่วนตัวนะครับ เน้นย้ำความเห็นส่วนตัวก็สามารถสื่อความเป็นเมืองล้านนาเมืองเหนือนะครับ ได้ประมาณเลยครึ่งนิดๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเสน่ห์ของจังหวัดเชียงรายที่ว่าเหนือสุดในสยามเนี่ยยังมีอีกหลายๆอย่างที่อยากจะสื่อความหมายนะครับ อาจจะไปลืมไปว่าเอ้ยเรามีแค่4อย่างที่ล้ำค่าสำหรับ ชาวเชียงรายแล้ว เรายังมีหลายๆส่วนนะครับ ที่แอดอยากจะเล่าสู่ฟังนะสวยจริงๆครับนาขั้นบันไดอดนอกเรื่องอีกแล้วนะครับ เรามาเข้าเรื่องกัน ความหมายนะของจังหวัดเชียงรายมีอยู่หลายอย่างที่อยากจะเล่า สู่ฟังนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องธรรมชาติ ซึ่งไม่ต้องเดินทางออกไกลในนอก ต่างอำเภอเลย แม้แต่ตัวในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็ล้ำค่าอย่างมากในเรื่องธรรมชาติครับ ผมจะเล่าสู่ฟังนะ เรามีชาที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ระดับโลกเลยอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เรามี กาแฟที่ติดลำดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผาฮี้ ไม่ว่าจะเป็นดอยช้างนะสุดละ
มีฝนเถอะคนละเรื่อง <laughs> จะขึ้นจะลงก็เหนื่อย ฝั่งขามามันก็จะสวยอีกแบบ
เรามีจุด ถนนเลียบโขงที่สวยที่สุดระดับประเทศทล1290นะครับไล่ตั้งแต่เชียงแสนที่แม่น้ำโขงเข้ามาสวัสดีประเทศไทย ผ่านเชียงแสนไปเชียงของไปจนถึงเวียงแก่นแล้วเขาค่อยหนีเข้าไซยบุรีแล้วมาจ้าเอที่เลย จุดเลียบตรงนี้เนี่ยทั้งกว้างทั้งสวยมีทั้งวิวทิวทัศน์ภูเขาสลับซับซ้อนสักครั้งอยากให้ลองดูถือว่าเป็นที่สุดนะครับ ฝั่ง ตะวันตกของเชียงรายก็มีเทือกเขาสูงสวยหลายๆดอยไม่ว่าจะเป็น ดอยช้างดอยแม่มอน
เนี่ย
ปางขอนดอยกาดผ
<laughs> นอนขีวางน้ำ
อยู่ดอยแต่มีน้ำอ่ะ
เออ
ยาวไปหลายๆส่วนรวมถึงดอยวาวีดอยแม่สลองดอยตุงไล่ไปจนถึงผาฮีนะครับก็ไม่ใช่ น้อยๆซ้ำยังมีถ้ำที่ว่ายาวอันดับต้นๆของประเทศก็คือถ้ำหลวง
แต่ในโบราณสตาร์ไง
อืม
ขุนน้ำนางนอนนั่นเองครับ
แล้วบางทีเขาก็เอา
เส้นทางนี้นะครับเรียกว่าทางหลวง
ไม้ไผ่เจาะเข้าไปใน ดิน
อืม
แล้วก็มีน้ำไหลออกมาคือเขารู้ตาน้ำอ่ะ
ชนบทเชียงราย 4044 นะครับระยะทางไม่ไกลไม่ใกล้กำลังดีครึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ
ปกติดงข้าวดอยมันก็ปลูกได้ปกติอยู่แล้วไง
เป็น ออฟโรดสักครึ่งหนึ่งเป็น
อืม อันนั้นพอมันมีน้ำมีอะไรมันเหมือนข้าวนาปีเลยนะ
ทาง ลาดยางกับคอนกรีตโทรมๆหรือเสื่อมสภาพอีกสักครึ่งหนึ่งนะ
อืม
สวยครับเส้นนี้ครับ ที่นี่นะเชียงรายนี่ยังหลอมรวมวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆชนเผ่าไว้อย่างกลมเกลียวเป็นพหุวัฒนธรรมครับ แล้วก็ไม่ได้ค่อยมีข่าวหรือมีคราวในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องความเป็นอยู่หรือในเรื่องชนเผ่าเลยอยู่กันอย่างกลมเกลียวนะครับสุดละ ว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาอยู่เป็นเคยเชียงรายแล้วก็อยู่มา นานพอสมควรแล้วล่ะที่ได้สัมผัสครับ นาขั้นบันไดครับท่านผู้ชม หายากมากที่ทั้งซ้ายและขวาคือนาขั้นบันไดแล้วยังไม่ได้ผมเนี่ยเดินทางก็เยอะนะครับใน แถบภาคเหนือที่ชมนาขั้นบันไดก็แทบว่าเกือบทุกดอยใช้คำว่าเกือบนะครับมีหลายๆส่วนผมจะไล่ฟังนาขั้นบันไดในบ้านเรามีที่ไหนที่ถูกยกมาเปรียบเทียบก็เหมือนถนนก็ต้องดอยอ่างขางใช่ไหมถ้านาข้าวขั้นบันไดก็ต้องป่าบงเปียงจริงๆแล้วอยากให้คนที่เคยไปป่าบงเปียงเคย ไปป่าบงเปียงหรือว่าไปหลายๆที่เนี่ยลองมาที่นี่ดูแล้วท่านจะเปลี่ยนความคิดนะครับว่าเฮ้ยสวยไม่แพ้หรืออาจจะใหญ่หรือยาวกว่าด้วยซ้ำลองมาดูครับนาขั้นบันไดจะเล่าสู่ฟังมีทั้งหมด10แห่งครับอันแรกนาข้าวขั้นบันไดป่าปงเปียงนะครับอยู่ในโซนอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ช่วงที่สวยๆเลยผมไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับช่วงกันยายนถึงตุลาคมนะครับจะมาเร็วหน่อยถือว่าสวยที่สุดละอันที่2นาขั้นบันไดโครงการปิดทองหลังพระนะครับทล1081ผมก็เคยถ่ายแต่บังเอิญไปช่วงนั้นไปฤดูแล้งนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านช่วงที่สวยๆก็คือกลางกันยานะครับถึง กลางพฤศจิกานะ 3 นาขั้นบันไดบ้านกองการ
นี่ก็นาขั้นบันได
ด้านเหนือของอำเภอแม่แจ่มครับ
สด
จะสวยช่วงสิงหาถึงกันยานะ
ไม่กล้า นี่
อันที่ 4 นาขั้นบันได แม่ปานอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ก็เอาง่ายๆจากดอยอินทนนท์ตัดออกไปนะครับเส้นสั้นๆ20 กิโลเมตรไปแม่แจ่มทล1192ที่สวยคือช่วงตุลาคมถึง กันยายน ก็อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็มันเป็นมุมสวยในการถ่ายภาพล่ะ ของแม่ปานแล้วต่อไปก็นาขั้นบันไดอันที่5เนี่ยแม่กลางหลวงนะครับอันนี้ผมก็ไปรีวิวนะไป ชิมกาแฟนะครับของดอยอินทนนท์ที่นั่นเหมือนกันของชาวกะเหรี่ยงหรือชาวปกากยอนะครับน่ารักมาก
ที่นู่น
ก็ทล1009นะทางขึ้นบ้านแม่กลางหลวงก่อนที่จะเข้าด่าน ที่2นะครับของดอยอินทนนท์อันที่6นาขั้นบันได แม่ลาน้อยแม่ลาน้อยผมก็เคยรีวิวเหมือนกันตั้งแต่หลังโรงพยาบาลอำเภอแม่ลาน้อยยาวขึ้นไปด้านบนผมก็เคยรีวิวมาแล้วระยะความยาวประมาณ5กิโลเมตรอันที่7ครับนาขั้นบันไดบ้านตีนผาก็อยู่โซนอำเภอแม่แจ่มก็ ของชาวปากาเกยอ8กิโลเมตรจากแม่แจ่มก็ไม่ไกลมากก็โซนละแวกวงกลมของอำเภอแม่แจ่มเพราะเป็นอำเภอที่ใหญ่และยาวของจังหวัดเชียงใหม่มากๆครับอันที่8นาข้าวขั้นบันไดบ้านผาหม่อนครับเส้นทางหางดงสันป่าตองจอมทอง100กิโลเมตรจากตัวเมืองเชียงใหม่เนอร์ช่วงที่สวยก็กลางกันยาถึงตุลาคมครับอันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันจะเป็นหย่อมๆให้เราได้ถ่าย
แต่ก็จะชอบปั่น
อันที่9นาขั้นบันไดโครงการหลวงขุนแปะก็อยู่ตำบลแปะนะบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ช่วงที่สวยก็กันยากลางกันยาถึงกลางตุลาคมบางปีนะครับอย่างปีไหนน้ำดีๆหน่อยก็จะต้นกันยาเลยก็ดูแลโดยเป็นชุมชนของชาวปกากยอชาวกะเหรี่ยงนะอันที่10ก็คือนาขั้นบันไดของอำเภอปัวทล1256ใครจะไปสันติสุขบ่อเกลือก็ต้องผ่านนะครับก็เห็นจุดโซนที่สวยที่สุดในใจผมก็คือวัดภูเก็ตผมก็รีวิวไว้ให้หมดนะครับ
ฝนตกแล้วขาขึ้นเนี่ยรอยก็ปั่น ตามร่อง
นี่ครับยาวจริงๆถนนสวยผ่านหมู่บ้านนะครับ ประมาณ2หมู่บ้านแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านไหลทั้งปีคล้ายๆแม่กำปองน้อยนะไหลเข้าไปแต่ว่าป่าอาจจะไม่ได้แบบ
นู่นน่ะนู่นน่ะสวยน่ะเขียวแล้วน่ะ
อุดมสมบูรณ์เท่าเขตอุทยานแห่งชาติ
อ้าวไอ้เยลลี่
ของ
ลบ
แม่กำปองนะครับแต่โซนนี้เป็นโซนที่ ทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับของกลุ่มชาติพันธุ์สวยตลอดเส้นทางเสน่ห์ของที่นี่คือยังไงครับมีคลองเป็นแม่น้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีและเป็นนาขั้นบันไดเหมือนสมุดวาดเขียนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยมีภูเขาและมีน้ำไหลผ่านกลางนาข้าวขั้นบันไดที่นี่ยาวตลอดเส้นจริงๆแล้วถ้าเป็นโซนสูงๆเขาก็จะเป็นข้าวซึ่งว่าเป็นข้าวดอยข้าวที่เขาปัก นะถ้าลงไปเป็นขั้นบันไดเขาก็ทำให้สวยแล้วสวยนี่สวยจริงๆครับเป็นวงก็มีเป็นเหลี่ยมก็มี
เออดีแม็กไง
นี่แบกครับ
ดีแม็กถ่ายรูปอยู่ดีแม็กจะไปเต้นถ่ายรูปอยู่
ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนนะมันน่าถ่ายรูปหมดอย่างผมไปที่นี่3ครั้ง3หรือ4ครั้งแล้วนะครับก็ ประทับใจสุดๆผมก็ไม่คิดว่าในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมีนาขั้นบันไดที่อลังการและใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ได้ถูก ส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวยังดิบอยู่ก็แนะนำให้ทุกท่านมาเที่ยวกันถ้ารถขับ2นะครับเน้นย้ำให้มาเส้นทางหลวงชนบทเชียงราย 4044 มาเส้นบ้านกะเหลี่ยงรวมมิตรตั้งตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็มาพระนาสวรรค์นะครับแล้วมาถึง ผาขวางวิทยานะครับมาถึง นาขั้นบันไดวิ่งมาจนโซนที่ผมพักรถแนะนำให้มาได้เท่านั้นนะครับ หรือมาแค่สุดที่เป็นทางคอนกรีตถ้าเป็นขับ2ถ้าฤดูฝนมันจะอันตรายมากเพราะว่ามันเหวแล้วก็หลายจุดปีนหน้าผา
เขาอาจจะมาทางนู้นก็ได้ มาจากพนาสวรรค์
นะครับถ้าเป็นขับ4เนี่ยจะปลอดภัยแล้วเป็นขับ 2เนี่ย
เดี๋ยววิ่งไปทะลุกะเหรี่ยงรวมมิตรก็ขอนะจ๊ะ
แนะนำอย่าให้เข้าไปลึกมากกลับให้กลับทางเดิมเท่านั้นนะอย่าออกกี่สไตล์นะครับขับ2หรือขับ4ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็ขอให้เน้นย้ำกับทางเดิม กลับมาทางแม่น้ำกก คลองเส้นนี้เป็นคลองลูกหรือบริวารของแม่น้ำกกครับมันจะเว้าเข้ามาผ่านป่าแล้วก็วกกลับไปหาแม่น้ำกกใหม่
เวลาเมื่อกี้อยู่ไหน เป็นไฟแล้วก็เอาซอสมาราดแล้วก็เอาเกลือมาโรย
สวยงาม แล้วก็ผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชน
แล้วใคร
หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา2หมู่บ้านแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆจนถึงโรงเรียนผาขวางวิทยาคือ4044สุดสายเลยยันตัวอำเภอแม่ยาวเลยไป
นี่ครับ
1207ทร
คลื่น
207เลยก็ได้สวยครับแล้วสวยจริงๆสวยตลอดสายวิ่งมาสักพักหนึ่งเราก็จะมาเจอตัวแม่ของแม่น้ำใหญ่ก็คือแม่น้ำกกนะก็จะเห็นว่ามันเว้าเข้ามา ความสวยความอลังการของที่นี่ที่ผมพยายามจะเน้นย้ำและคงจะมีตามมาอีกหลายคลิปเดี๋ยวรอข้าวใหญ่นะ ข้าวตัวโตในช่วง กันยาตุลาพฤศจิกาเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูถ้าเขาคลายล็อกดาวน์
ไม่ได้พูดเลย
นะครับอันนี้ถ่ายทำก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์ นะครับเพราะว่าแอดก็ได้2 เข็มแล้วเนาะนะครับก็เดินทางไปดูกันอาศัยวันเสาร์
เออมันจะถูกแต่ยัง
ฟืดเดียวก็ จัดกลุ่มเป็น 4x4 ออฟโรด
ที่เราจะไปเลย
ชาวเชียงราย ไปสำรวจเส้นทางกัน มันสวยจริงๆครับทั้งซ้ายทั้งขวาวิ่งมาตรงเรื่อยๆนะครับโซนนี้ถ้าวิ่งตรงมาจนถึงทางที่เริ่มเป็นคอนกรีตดีแล้วสักพักก็จะเป็นลาดยางเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมออกแล้วคลิปนี้จะพาทุกท่านไปส่งแค่สะพานเชื่อมต่อมิตรภาพนะครับระหว่าง
เรื่อย เริ่มสวยเริ่ม
ตำบลแม่ยาวนะครับกับตำบลดอยหางก็อำเภอเมืองด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ว่ามันคนละตำบลแล้วมันจะมีสะพานข้ามแม่น้ำกกฝั่งนั้นนะครับถ้าข้ามไปก็จะไปผาเสริฐได้ไปอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกซึ่งตรงนั้นมีจุดกางเต็นท์ให้ทุกท่าน
บ้านจาตโล
ไปเที่ยวชมกันได้
ไปทะลุไอ้
ครับตามที่บอกเชียงรายเป็นศูนย์รวมนอกจากเหนือสุดในสยามชายแดน3แผ่นดิน
ไป
อืม
มีถิ่นวัฒนธรรมเก่าแก่ของล้านนา
ระยะ 12 โล
วิ่งอยู่อำเภอเมือง
แล้วก็มีพระธาตุล้ำค่า
โอ้เดือดร้อนมาเลยนะเว้ย
ที่บนยอดดอยตุงเนี่ย
มีเลย
ยังมีความเป็นที่สุดหลายแห่ง จุดชมทะเลหมอกที่สวยมากๆไม่ว่าจะเป็นภูชี้ฟ้าภูชี้เดือนภูชี้ดาว มี จุดแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศก็คือด่านชายแดนแม่สายนะครับแล้วก็
คืน
มีกาแฟที่เลิศมีชาที่เลิศมีวิว
เก่งแต่
ที่เลิศแหละ
วิ่งเลย
แล้วก็แต่ละจุดก็เดินทางไม่ไกลแต่ว่า ก็ชันอยู่นะครับแล้วก็อากาศดีด้วย
ควันท่วม
นะ อยากให้มาสัมผัสกัน มันเป็นความสอดคล้องเป็นความกลมกลืนของพหุวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นราบ
โอ้ตรงนี่ไงเสียแคทเลย
พื้นสูงชาวจีนชาวกะเหรี่ยงชาวอะไรต่างๆอยู่กันครบ แล้วที่สำคัญที่นี่เป็นจุด เมืองศิลปินมีศิลปินระดับโลกมีวัดระดับโลกอยู่ที่นี่รอให้ทุกท่านมาชื่นชมครับก็จากกันไปด้วยภาพสวยๆชมตัวลายความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับน่าจะได้ไอเดียนอขอบคุณครับ
ชาวบ้านรอ เห็นวิวแล้วลืม เห็นวิวแล้วลืมเพื่อนเลย ทิ้งไปเลย
สวยมาก
ไป
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย